สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันยามแลงครับ อาหารแลง นี่ไก่ทอดครับ ตำบักหุ่งครับ เลิกงานมา เลิกงานห้าโมงจักสิกินอิหยังครับ แต่ละมื้อแต่ละวัน กับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวเพิ่งใส่ร้อนร้อน ส่วนไก่ทอดก็ไปซื้อมา ตัวละเจ็ดพัน ถือว่าแซ่บใช้ได้ครับ อันนี้จะเป็นส้มตำ เดี๋ยวสิโชว์เมนูตำบักหุ่งครับว่าเนี่ย ความหวังของหมู่บ้านละ <laughs> ตำเครื่องไว้แล้วครับ ฝีมือล้วนๆมาสั่น เดี๋ยวก็ต้องชิม เนาะเนาะ โอ้หอมหอม แซ่บคัก กันกันอยู่บ้านเขาเจ้าสิว่าเจ้าที่เนาะตำหุ่งมีน้ำ กันใส่น้ำมันก็สิเข้มเด้อพี่น้อง <laughs> พอไป
ก็ทำเอง
บ่เป็นหยัง
อ่ะมา
เอาละครับหวานแซ่บแล้วว่าซั่น เพิ่นปรุงไว้แล้วครับ ดาวอุดรปรุงไว้แล้ว ส้มตำ สองอย่างแค่นี้ครับ อาหารกินแลง แซ่บๆครับพี่น้อง มากินด้วยกันครับ มาเด้
ทำไมเด่น เด่น บอกบ่ได้ออกเบิดบ่เขาบอกออกถ่ายรูปเบิด
อย่างสอง
เอามาจ้ะ
เอาไว้รถกินบ่เบิด อาจจะมีเพิ่มเติมอยู่ครับกับข้าวเฮา ในตู้เย็น ส้ม ส้มเนื้อ เปลี่ยนฮักแล้วเด้ นี่พักดูว่าเอาพักดูว่า
Have no have
ฮะ
no have
โนแฮปว่าซั่น มีแต่กะหล่ำว่าซั่นครับ แซ่บแซ่บแซ่บ <coughs> อากาศกัหิมะตกครับหนาวๆเลย หิมะที่ตกคักตกแน่ปีนี้ เบิ่งเบิ่งแต่แนวกินไปก่อนนะครับ ขอบคุณฮ้อนๆเลยครับผม อันนี้เออ สมเนื้อ ตับไปหุ่นบ่
นะฮะ
ฮะ
ไม่ละ ไม่ให้น้ำปลาเนี่ยตำบักหุ่ง
ได้ใช่ไหมบนวด
อืมใส่น้ำปลา
ปรุงไปแล้วครับบนวดมาสั่น
ลวกสวยแก้วไม่นั่นน่ะ
อันนี้เจียวปลาแดก
หลายข่าวแล้ว หากูก็ได้
โอ้คือจาง
เที่ยง
เอาไปกินไหมครับต่อ จำกับแจ่ว
นั่งนก เผ็ดอืมบ่เผ็ด
ไก่ทอดเจ้านี่แซ่บ อืม แล้วอุดรกินเนาะ
อืมมันกรอบเลย
แซ่บของแท้อืม โอ้ยแซ่บนะ
ส้มตำ
น้ำจิ้มเปรี้ยวพอดีเลยจิ้ม
อืม
จิ้มขาหมู
น้ำจิ้มไก่ใส่บุเนาะ
เดี๋ยวซอส
ตะกี้ก็มีอยู่
อืมไก่หยัง มันเบิดละ
ซอสมะเขือเทศ
หวานหวานๆนะ
เบิดแล้ว
วันนายโทรไปสั่งเอาบ่
อืม ก็สิบอกว่าจังได๋ล่ะติ มีบริการส่งฮอดห้องบ่ห
บ่มีหรอกเราอยู่ผู้เดียว ไม่ได้โทรไปเอิ้นเขาบ่ คลิปนี้พามากินข้าวแลงแซ่บๆครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
งานหนูมา